สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับสู่หนังสือเสียงสื่อสร้างสรรค์เพื่อสังคมไทยโดยอาจารย์หน่อง ณัฐนัย โล่ห์สุวรรณจากสถาบันพัฒนาศักยภาพการสื่อสาร WLDC พบกันทุกวันกับซีรีส์วาไรตี้ชีวิต ด้วยเรื่องราวที่หลากหลายสามารถนำมาผสมผสานใช้ในการดำเนินชีวิตได้ วันนี้เสนอเรื่อง เฉียบคมทุกการมอง สร้างช่องทางได้ ผู้ฟังทุกท่านครับ วิถีในการดำเนินชีวิตของผู้คนบนโลกใบนี้ ตลอดระยะเวลานะครับ ย่อมมีโอกาสในการพบปะผู้คน ได้พบเจอทุกสรรพสิ่ง ทุกความเคลื่อนไหวของสิ่งแวดล้อม ไม่ว่าจะเป็นอาคารบ้านเรือนยานพาหนะ และก็สิ่งอื่นๆอีกมากมายที่เราได้พบเห็น ในขณะเดียวกันในทุกสรรพสิ่งที่เราได้เจอนั้นโดยส่วนใหญ่ มัก จะมีวิธีคิดที่แตกต่างกันออกไป คนที่ได้รับการฝึกฝนมักมีวิธีมอง วิธีคิด เพื่อให้เกิดผลลัพธ์ แล้วก็ต่อยอดไปในทิศทางที่ดี แต่ก็มีผู้คนอีกมากมายครับที่ไม่สามารถควบคุมความคิดของตัวเองได้ ปล่อยให้จิตใจนั้นร้อนรุ่น แล้วก็มองไปในทิศทางต่างๆที่บางครั้งก็ไร้การควบคุม เหตุที่ทำไมต้องนำเรื่องของการมองนะครับเฉียบคมในทุกการมองมาก็เพราะว่า ปัจจุบันนั้น โลกของเรามันมีปัจจัยหลายหลายประการนะครับมีเรื่องราวต่างๆเยอะมากทีเดียว เหนือสิ่งอื่นใดคือข้อมูลข่าวสารถาโถมเข้ามาผ่านสื่อโซเชียล ที่ยิ่งกว่าสึนามิทางข้อมูลอีกนะครับมันเยอะมากเลย ดังนั้นเมื่อเราอยู่ในวิถีของการเป็นผู้ดำเนินชีวิตเราเป็นประชากรคนหนึ่งบนโลกใบนี้ที่ยิ่งใหญ่ไพศาลใช่ไหมครับตัวโลกเนี่ยยิ่งใหญ่แต่โลกแห่งการสื่อสารนั้นเนี่ยมันย่นย่อ โลกทั้งใบอยู่ในฝ่ามือฮะอยู่ในโทรศัพท์มือถือ ดังนั้นตลอดระยะเวลาเนี่ยเดี๋ยวเราก็พบผู้คนพบเหตุการณ์เจอสถานการณ์เจอสรรพสิ่งต่างๆเจอความเคลื่อนไหวในทุกภาคส่วนนะครับสิ่งแวดล้อมภัยธรรมชาติการเมืองเศรษฐกิจสังคมต่างๆมากมายไปหมดเลยนะฮะฉะนั้นถ้าหากว่าเราไม่สามารถควบคุมวิธีคิดหรือมีการมองที่เฉียบคมได้นี่อันตรายมากๆทีเดียวครับ ด้วยเหตุนี้ เราจึงมีวิธีการคำว่าเราในที่นี้คือทั้งครูบาอาจารย์ทั้งผู้ที่ถ่ายทอดและฝึกอบรมนะฮะรวมถึงตัวผู้พูดเองเนี่ยก็มีประสบการณ์ตรงจากการเดินทางแล้วก็ได้มีทั้งการจัดสัมมนาเสวนานะครับเซมินาแคมป์ค่ายอะไรต่างๆมากมายด้วยเหตุนี้เนี่ยจึงมีวิธีการมองที่เฉียบคม หากเรามีนะครับจะได้สร้างได้ทั้งโอกาสและช่องทางที่ดีให้กับชีวิตอยู่ตลอดเวลาครับ ขออนุญาตนำจากประสบการณ์ตรงมาแบ่งปันและมาเผยแพร่ดังต่อไปนี้นะครับ ซึ่งต้องขออนุญาตแนะนำตัวเองกับผู้ฟังทุกๆท่านว่าตัวของอาจารย์หน่อง ณัฐนัย โล่ห์สุวรรณเนี่ย ด้วยวัย 56 ปีในปีนี้นะครับเดือนธันวาคมนี้ก็จะครบ 56 ปีบริบูรณ์ อยู่บนถนนสายการขายขยายเชิญชวนบริหารพัฒนาเนี่ยเข้าสู่ปีที่ 32 จึงได้มีโอกาสพบปะเรื่องราวต่างๆมากมายโดยเฉพาะอย่างยิ่งรักในการเดินทางไปในทั่วผืนแผ่นดินไทยในทุกๆจังหวัดนะครับจึงมีประสบการณ์ตรงจากคนที่เคยเกเรนะครับแล้วเคยเจอเหตุการณ์ต่างๆมากมายในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยก็สร้าง พัฒนา เรียนรู้ไม่ยอมหยุดนิ่งครับท้ายที่สุดเนี่ยก็ได้แก่นมา5ประการที่จะนำมาแบ่งปันแน่นอนครับสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นจากครูบาอาจารย์เนี่ยได้ถ่ายทอดให้มาด้วยข้อมูลมีดังต่อไปนี้ครับ 1. ทุกการดำเนินชีวิต หากมองพร้อมพิจารณาด้วยจิตที่เป็นสุขเราจะได้ครับ 2. มองเห็นโอกาสที่ซ่อนตัวอยู่เสมอ 3. คิดวิเคราะห์ถึงผลดีในสิ่งที่พบเจอ 4. ไม่มีอคติในทุกการมอง 5. ทบทวนสิ่งที่ได้พบว่าเป็นประโยชน์ต่อสังคมอย่างไร ผู้ฟังทุกท่านครับ กลับมาที่ข้อ1ทำไมเราต้องมองพร้อมพิจารณาด้วยจิตที่เป็นสุข ในหลายๆครั้งตัวผู้พูดเองหรือตัวอาจารย์หน่องเองในอดีต ในยุคสมัยนั้นการอบรมเรียนรู้ยังไม่มากนัก เมื่อมองอะไรก็แล้วแต่เนี่ยโดยส่วนใหญ่จะมีความริษยาในการมอง มีความสมเพชเวทนาในสิ่งที่เห็น จิตไม่เป็นสุขจิตไม่สะอาดครับอันนี้ได้มากับตัว มองอะไรก็ไม่พิจารณาแต่ไปพิพากษาเขาใส่เต็มเป่าเลยนะฮะมันทำให้เรารู้สึกร้อนรุ่มไปไหนก็รู้สึกไม่ค่อยมีความสุขครับเป็นเพราะจิตของเราเนี่ยแหละ พอมาในยุคปัจจุบันเนี่ยผ่านการใช้ชีวิตในโลกนี้มาถึง56ฤดูฝนเจอเรื่องราวต่างๆมามากมายปัจจุบันมองอะไรไม่รีบพิพากษาอีกต่อไปแล้วแต่หันมาพิจารณาด้วยจิตใจที่เป็นสุขเยือกเย็นสุขุมค่อยๆมองค่อยๆคิดค่อยๆพิจารณาครับ ดังนั้นข้อที่2มันจึงตามมาก็คือว่า มองเห็นโอกาสที่ซ่อนตัวอยู่เสมอ ดังคำกล่าวที่เพราะแต่ทรงพลังเขาบอกว่าทุกวิกฤตที่ร้ายกาจมักมีโอกาสซ่อนอยู่เสมอซึ่งมันเป็นจริงๆนะฮะไม่ว่าเราจะเห็นอะไรก็แล้วแต่เนี่ยพอเราเพ่งลงไปลึก ค่อยๆคิด ว่าสิ่งที่มันซ่อนตัวอยู่ในคำว่าโอกาสมันมีอะไรบ้างปรากฏว่าพอเราไม่รีบเร่งร้อนรนเร็ว รวดเร็วรุนแรงเนี่ยนะครับปรากฏว่าเรากลับเห็นเรื่องราวดีๆซ่อนตัวอยู่เห็นโอกาสดีๆเนี่ยซ่อนตัวอยู่นี่คือสิ่งที่มันยอดเยี่ยมมากๆเลยนะฮะถึงวิธีการมองเห็นโอกาสที่ซ่อนตัว ต่อมาข้อที่3ก็คือว่า การคิด วิเคราะห์ถึงผลดีในสิ่งที่พบเจอโอ้มันก็แปลกนะฮะว่าพอเราจิตจดจ่อต่อสิ่งดีที่มันซ่อนตัวอยู่ในนั้นเนี่ยปรากฏว่าไอ้เจ้ากฎแห่งแรงดึงดูดเนี่ยเขาก็ทำหน้าที่ของเขาได้ครับมันทำให้เราค่อยๆมาทบทวนมาประเมินมาวิเคราะห์ถึงผลดีที่พบเหมือนคนเล่นเกมคิดดีอยู่ตลอดเวลาอย่างนี้ครับ จิตใต้สำนึกกฎแห่งแรงดึงดูดนะครับเขาก็จะส่งเรื่องราวดีๆให้เราได้มาสัมผัสได้มาพบมาพูดมาคุยมาถกมาปรารภมาหารือมาสนทนาได้ไปต่ออย่างทรนงนะ ต่อมาข้อ4คือไม่มีอคติในทุกการมองเนี่ยพอเรามองอะไรเห็นอะไรเราไม่อคติกับเขาใช่ไหมครับสิ่งที่มันไม่ดีมันก็ไม่เข้ามาหาเรานะมันก็แปลกมากเลยนะฮะอาจจะเป็นเพราะว่าพื้นฐานหรือว่าสารตั้งต้นของเรามันมาจากจิตใจที่คิดดีอะครับไอ้เรื่องราวต่างๆที่มันไม่ควรจะปรารถนานั้นนะที่เราไม่ชอบอะเขาก็ไม่เดินทางมาหาเราแล้วปิดท้ายด้วยข้อ5ครับนั่นคือการทบทวนสิ่งที่พบเห็นว่ามันเป็นประโยชน์ต่อสังคมอย่างไร การที่เรามีจิตมุ่งมั่นที่ทำอะไรก็ให้ผู้คนให้สังคมนะฮะให้ส่วนร่วมนะครับปรากฏว่าโอ้โหมันเห็นช่องทางเต็มไปหมดเลยฮะทุกท่านครับดังนั้นการฝึกให้ชีวิตมีจิตใจที่เยือกเย็นตลอดเวลาเนี่ยจะนำมาซึ่งความสำเร็จสมความปรารถนาตามสิ่งที่เราต้องการ ผู้ฟังทุกท่านครับ การเป็นผู้ให้ผู้ส่งมอบผู้แบ่งปัน ถือเป็นอีกหนึ่งสิ่งสำคัญทางสังคมที่จะทำให้มีความสุขในวงกว้างโปรดกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อให้พี่น้องชาวไทยได้รับแนวทางวิถีทางซึ่งสามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้กับชีวิตส่วนตัวครอบครัวและสังคม เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ขอให้ทุกท่านนั้นมีความสุขสนุกกับการดำเนินชีวิตด้วยความปรารถนาดีครับใครเจอเราเขาโชคดี WLDC สร้างสรรค์สิ่งดีสู่สังคมสวัสดีผู้ฟังทุกท่านครับ